ก็คือมีคนถามเข้ามาจั่งซี้เนาะ ก็คือว่าอ้ายแคนไปอยู่ไสน้อวะ คือบ่เห็นร้องเพลง แต่ก่อนก็คือรับจ้างร้องเพลงอยู่นำวงดนตรีหนุ่มศรชัยหั้นล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือบ่ได้ไปญ้อนว่าโรคภัยไข้เจ็บมันหลายนี่แหละ
อีแท็กส่วนตัวจอดรอรถทัวร์อยู่ที่ปากทางน้องโทรนัดจริงจัง สิหวนคืนทางดังสัญญาไว้ พอรถทัวร์จอดความหวังไอ้หมดลงทันใดเจ้าลงรถมากับผู้ชายแถมแนะนำอายว่าเป็นแฟนกัน ตั้งตัวบ่ทันรับเจ้าโดยสารกลับสู่บ้านเฮาอีแตกห่างห่างคันเก่าที่มาส่งเจ้าจากนาปีนั้น ต้องรับบทใหม่คือรับหวานใจกลับไปแต่งงาน
ก็หลังจากที่
เจ้านั่งโดยสารส่วนเขาคนนั้นหยอกกันสุดท้าย
โรคภัยไข้เจ็บมัน เข้ามาหลาย แต่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงแฟนเพลง
บอก กันบ้างยังบ่เสี
อยู่คือเก่า บ่เคยลืม
ยใจ นี่ลอยมีใคร
ตอนนี้ก็อยู่แบบ
แล้วยายยังให้ความหวั
จั่งซี้ล่ะอยู่นำไร่นำนา
ง
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ไอ้เบิ้นเครื่องใส่ ล้ออีแตกตกหลุมรุงรัง
ส่วน หมู่เพื่อนอ้ายน้องเพิ่นถามเข้ามาก็ว่า
กอดกันแล้วด้านหลังไอ้หันไปส่องแล้วต้องหักใจ
อ่า บ่ได้รับงานแหน่บ่วะ ก็ยังคือเก่า
น้ำตาไว้พาน้องนั่งไปส่งหอดเฮือนชาน
ถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันหายไป
ผู้เฒ่าผู้แก่ยืนยัน
เราก็ กลับมารับงาน
พรุ่งนี้มีงานที่นางลานยาย
ร้องเพลงอีก คือเก่าคือเดิม นั่นล่ะ
บ่นึกเลยว่าอีแต๊กคันห่างนางเคยชอบใจ
แต่ก็เป็นการดีอีกแบบหนึ่ง ที่เราอยู่แบบนี้เราก็มีเวลาอยู่กับ
ได้สิทธิ์ส่งเที่ยวสุดท้ายคือรับแฟนอา
สัตว์เลี้ยงของเรา อยู่กับ ธรรมชาติ
ย ไปเข้า
มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามัก
เรือนหอ
รายได้อาจสิบ่หลาย
เอาขอบใจนะเจนะสำหรับอะไรน้ำใจ
แต่มันก็พออยู่ได้
อยู่ดีมีแห้งนะ
แต่ก่อนก็ไป ร้องเพลงรับจ้างเพิ่นนี่ก็
ฝากให้คนที่ เคยไปรับผู้สาวกลับกรุงเทพ
ไปเบิดมื้อ แนวเราก็เป็น
พอมาถึงบ้านเขาก็เอาผัวปะ
นักร้องบ่ดัง เป็นนักร้องรับจ้าง ก็รายได้เพิ่นก็ให้อยู่ คืนหนึ่งก็พัน
บอก
หรือพันห้า คันหมานแหน่ก็สองพันจั่งซี้
ใจ นี่ลอยมีใคร
แต่ก่อนก็ไปนำ หลายหลายวง
แล้วใจยังให้ความหวั
บ่ว่าแต่หนุ่มศรชัย
ง ไอ้เบิ้นเครื่องใส่
วงอิเล็กโทน วงน้อยวงใหญ่
ล้ออีแตก
เพิ่นเอิ้น
ตกหลุมรุงรัง
ก็ไปนำเพิ่น
ลูบกอดกันแล้วด้านหลังไอ้หันไปส่องแล้ว
ผู้ใดจ้าง เราก็ไปตอนนั้น โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ กลางวันกลางคืน รับเบิด อาจสิมีง่วงนอนแหน่ก็อดเอาจั่งซี้ คือในตอนนี้เราบ่ได้ไปร้องเพลงคือเก่า ก็จั่งซี้ล่ะ ออกมาอยู่ตามไร่ตามนา ดูแลสัตว์เลี้ยงของเรา เอาชีวิตแบบการเกษตรนี่ล่ะ ช่วงนี้ก็ดาย ออกมานาแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้ล่ะ หาหญ้าตามข้างข้างต้นข้าวให้งัว เพราะว่าหญ้าตามที่คันไถนาก็มันก็ได้หลายอยู่แล้ว แล้วก็ปลูกหญ้าไว้นำ แถวข้างข้างคอกวัวก็สิปลูกต้นไม้ใบหญ้าพืชผัก ปลูกต้นกล้วยไว้นำ มันก็สำบายไปอีกอย่างหนึ่ง ที่เราบ่ต้องได้เข้าไปในเมือง เราอยู่บ้านเรา อยู่ตามไร่ตามนา อยู่นำวัวนำควายของเรา ถึงมันสิเมื่อยแหน่ แต่เราก็มีความสุข บางมื้อเราก็ได้รำจากโรงสีข้าวของเราเอง มาเป็นอาหารให้งัวให้ควาย ซึ่งมันก็เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่ง ส่วนโรงสีเราก็เปิดสีฟรี ถ้าท่านใดบ่ได้เอารำ เราก็สีให้ฟรี ถ้าท่านใดที่เพิ่นอยากได้รำ เราก็จั่งคิดเงินจากเพิ่น ตอนนี้ก็คือนอกจากเลี้ยงวัวแล้วก็คิดอยากเลี้ยงไก่ เอาไว้เก็บไข่ไว้กินเอง ไข่ปลอดสารพิษจั่งซี้ สั่งมาแล้วสิบเอ็ดตัว ลองสั่งเพิ่นมาเบิ่งสิบเอ็ดตัวก่อน ลองเบิ่งว่ามันสิคือบ่ มันเป็นไปได้สวยบ่ คันมันเป็นไปได้สวยก็สิสั่งเพิ่นเพิ่ม แล้วก็เลี้ยงไว้หลายหลาย คันมันโอเคก็พอดีกับเราเลี้ยงไว้แล้วก็ได้ขายให้พี่น้องนำบ้านเรา พี่น้องบ้านเราก็สิได้กินไข่แบบสดสดบ่ต้องได้เข้าไปซื้อไกลหรือว่าไปซื้อเพิ่นมามันก็เป็นไข่ด้น อันนี้ไข่มื้อต่อมื้อ มันก็สิได้กินไข่สดสด
เมื่อใดงานว่างไล่บอกทั้งบ้านว่าเจ้า
ภายในบ้านเราเอง ทั้งเบิดทั้งมวลนี้ก็คือ
อยู่ดี
นี่ล่ะคือคำตอบที่
งานด่วนหรือว่าโอทีหากเวลามีให้โทร
พี่น้องเราถามมาว่า อ้ายแคนไปอยู่ไสน้อ
มาบ้าน
ก็บ่ได้ไปไส อยู่ในบ้านเรานี่ล่ะ ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ อยู่กับธรรมชาติ ในไร่ในนาเรา หาอยู่หากินแบบบ้านบ้านคือเก่า ส่วนงานร้องเพลงก็รับจ้างคือเก่า บัดยามเพิ่นเปิดให้ออกการออกงาน ก็คือยังรับร้องคือเก่า ส่วนตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ไปซะก่อน
ฝากลมหนา
ก็ฝากขอบอกขอบใจผู้ที่เบิ่งคลิปวิดีโอนี้จนจบเด้อ
วพัดใจ ให้เจ้าคืนบ้าน ลมหนาวพัดผ่านบอกเต่าอ่านให้คืนบ้านเฮา เป็นห่วงกะดอทั้งพุ่นหนาวบ่หรือพอ ซ้ำเก่า งานหนักหรือว่างานเบาฝากคืนลมหนาวบอกเขาให้ที คิดฮอดอีหลีทางนี้คอยเจ้าคืนมา ให้เจ้าโทรหา คนบ้าคอยทางมิดมี เมื่อใดงานว่างไล่บอกทางบ้านว่าเจ้าอยู่ดี งานด่วนหรือว่าโอทีหากเวลามีให้โทร มาบ้าน